แบงค์เลสเตอร์จ้างทำคอนเทนต์กินเหล้าน็อกเสียชีวิตแบบนี้มันมีความผิดได้เหรอมันเกิดอะไรที่น่าสนใจครับน้องทนายโอช่วงนี้
ครับพี่อานนท์ช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวครับพี่ของน้องแบงค์เลสเตอร์ที่มีการถ่ายทำคอนเทนต์กันในงานเลี้ยง
ครับ ครับ
ซึ่งมีการท้าทายกัน
ครับ
ว่า ถ้ากินแบรนด์นี้จะให้หมื่นให้แบรนด์ละหมื่นแบรนด์ละหมื่นจนต่อมามีการเสียชีวิตครับพี่อานนท์
ครับ ครับ ครับ
หรือจากกระแสความนิยมจากซีรีส์ดัง
ครับ
Squid Game ครับพี่อานนท์
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องทางหนังทางละครไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ครับ ครับ
ที่มีการนำผู้เข้าแข่งขันครับพี่อานนท์เข้าแข่งขันไปเล่นเกมต่างๆแล้วก็มีการ
ครับ ครับ
ซึ่งมีการเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายต่างๆทีนี้เรามาให้สติเตือนสติกันดีกว่าครับพี่อานนท์
ครับ โอ้ ครับ ครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิด creator เอา
ครับ
คอนเทนต์ในซีรีส์
ครับ
มาทำเป็นคอนเทนต์เรียกยอดวิวยอดไลค์เรามาให้สติกันดีกว่าครับว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยการยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่าตัวตายมีความผิดไหมแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
การยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นเสี่ยงอันตราย
ครับ ครับ
แบบนี้ตามกฎหมายมีความผิดไหมครับพี่อานนท์
โอ้ทุกวันนี้เนาะทุกลมหายใจคือคอนเทนต์
ใช่
นะฮะน่าห่วงมากทุกวันนี้สังคมยุคใหม่ ทีนี้กรณีว่าถ้ากรณีเราไปทำคอนเทนต์ทำอะไรฮ่าๆสนุก ไม่เป็นอะไรก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดการเจ็บการตายบอกโอ้ยงานเข้าเลยกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน ในส่วนของการที่มีการยุยงส่งเสริมให้มีการฆ่าตัวตาย
ครับ
โดยปกติกฎหมายเขาจะกำหนดไว้เหมือนกันเป็นมาตรา293ในตรงนี้กฎหมายเขากำหนดว่า ผู้ใดยุยงเด็กอายุยังไม่เกิน16ปีหรือผู้ซึ่งไม่สามารถเข้าใจการกระทำของตนมีสภาพหรือสาระสำคัญอย่างไรหรือไม่สามารถบังคับการกระทำของตนได้ให้ฆ่าตนเองถ้าได้ฆ่าตนเองนั้นขึ้นหรือได้มีการพยายามฆ่าผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10โทษนะครับไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท นั่นคือกรณีเด็กอายุไม่เกิน16ปีหรือเป็นผู้ขาดไร้ความสามารถหรือขาดสติอ่อนความสามารถว่างั้นเถอะหรือบุคคลซึ่งไม่สามารถควบคุมตนเองได้จึงจะมีความผิดนะกฎหมายบทนี้แต่ถ้ากรณีบอกเฮ้ยอายุ20ปีแล้วเป็นคนมีความสามารถสนุกฮาๆกับเพื่อนแล้วมีการยุยงส่งเสริมกันตรงนี้จะต้องจับกันด้วยกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะมีมาเกี่ยวข้องอีก2มาตรา นั่นคือมาตราที่เป็นการกระทำโดยเจตนาเล็งเห็นผล อีกมาตราหนึ่งนั่นคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย288ผู้ใดเจตนาฆ่านะครับผู้อื่นจนถึงแก่ความตายสมดังเจตนาต้องระวังโทษจำคุก ตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปีนั่นคือเจตนาคำว่าเจตนาคือตั้งใจหรือเป็นการเจตนาโดยเล็งเห็นผลไม่ได้เจตนาให้ตายแต่รู้ว่าอาจจะถึงแก่ความตายได้ตรงนี้จะเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา291ผู้ใดกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาท อันนี้คือไม่ได้เจตนานะแต่เป็นการกระทำโดยประมาทกระทำโดยประมาทคือปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลเช่นนั้นจำต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ ก็คือคนอื่นเขาทำกันไหม คนโดยวิสัยโดยทั่วไปวิญญูชนเขาจะทำไหมนะฮะซึ่งอาจใช้ความระมัดระวังได้ถ้าคนอย่างอื่นเขาไม่ทำกันนะฮะเพราะเห็นเป็นเรื่องอันตรายตรงนี้เรายังไปทำตรงนี้อาจจะมีความผิดแต่ในส่วนของการที่ว่า2ข้อหานี้บอกเฮ้ยอันไหนมันผิดแน่
ครับ
เรามามองดูนิดนึงว่าเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลคำว่าเจตนานั่นคือมันต้องเป็นผลโดยตรงจากการที่คุณกระทำ เจตนาคือคุณรู้แน่นอนว่าจะถึงแก่ความตายอย่างแน่นอนคือครูมองออกแล้วคนธรรมดามองออกแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีมูลเหตุจูงใจ เกลียด หมั่นไส้โกรธหรือตั้งใจที่จะฆ่าแอบแฝงอยู่แล้วคุณจึงมีการลงมือกระทำตรงนี้โดยรู้อยู่ว่าอาจจะถึงแก่ความตายได้
ครับ
มันจึงจะเข้าข่ายของเจตนามูลเหตุจูงใจในการเจตนาฆ่าเล็งเห็นผล แต่ถ้ากรณีบอกไม่ได้มีเจตนา คือคนรักกันดีเป็นเพื่อนกันฮาฮาอย่างเงี้ยปราศจากมูลจูงใจที่จะไปฆ่ามันจะเข้าส่วนของประมาท
ครับ
ซึ่งในการจ้างกันทำคอนเทนต์หรือเป็นการที่จะยุยงสนุกสนานทำคอนเทนต์ตัวนี้นะฮะทนายอานนท์มองว่าอาจจะเสี่ยงในส่วนของการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย291หรือกรณีว่าเกิดแค่บาดเจ็บสาหัสมันก็จะเป็นมาตรา300ซึ่งจะมีโทษจำคุกเบาลงอีกนะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท มันจะมี2บทนี้นะฮะ ประมาทคือปราศจากความระมัดระวังวิญญูชนเขาไม่ทำแต่คุณบอกให้เชียร์ให้ทำยุให้ทำจ้างให้ทำมันบอกเฮ้ยมันประมาทชัดๆเลยนะฮะในส่วนของการที่ว่าประมาทตรงนี้มันจะเป็นผลโดยตรงหรือไม่มันต้องดูถ้าบอกให้เชียร์เย้ยวเย้ยวบอกทำเลยคอนเทนต์ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการที่เรากระทำให้เกิดการประมาทตรงนี้
ครับ
เพราะว่าคุณโตแล้วอายุ20มีวุฒิภาวะความสามารถในการตัดสินใจว่า มันอันตรายแก่ตัวเองไหมมันอาจจะเกิดอันตรายไหมคือคุณโตแล้วไง
ครับ
นะมีวุฒิภาวะแต่การที่บอกให้กูจ้างไว้คุณจ้างนะฮะ เป็นคำสั่งหรือบังคับให้เขาทำ ตรงนี้มันจะเป็นผลโดยตรงจากการที่คุณกระทำโดยประมาทและสร้างให้เขาถึงแก่ความตายตรงนี้เข้าเต็มๆเลยนะฮะแต่ถ้าบอกว่าเพื่อนกันฮาๆบอกเฮ้ยมึงลองทำซิไอ้คนทำมันโตแล้วนะฮะมีวุฒิภาวะทุกอย่างอาจจะไม่เป็นความผิดแต่ถ้าคุณบังคับจ้างสั่งขู่เข็นให้กระทำตรงนี้ ประมาทแน่นอน ในตรงนี้มีฎีกาด้วยนะฮะฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการกระทำลักษณะดังกล่าวเป็นฎีกาที่ 3382/2542 เขาบอกว่าการที่จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 คือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้นจะต้องมีการกระทำโดยประมาทและการทำประมาทนั้นต้องเป็นผลโดยตรงให้เกิดความตาย การที่จำเลยร้องบอกให้เด็กหญิงว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปโดยบอกว่าจะลงมาช่วยเป็นแต่เพียงคำชี้แนะนะฮะจำเลยหาได้บังคับเด็กหญิงให้ต้องว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปไม่ เด็กหญิงมีอายุ 14 ปีแล้วมีวุฒิภาวะพอที่จะรู้ว่าตนเองมีความสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ไหมหรือไม่ เมื่อเด็กหญิงตัดสินใจสมัครใจเข้าเสี่ยงภัยเองและเด็กหญิงจมน้ำตาย อันเนื่องมาจากกระแสน้ำเชี่ยวเช่นนี้ความตายของเด็กหญิงหาได้เกิดจากการกระทำของจำเลยไม่ทั้งไม่ใช่ผลโดยตรงอันเนื่องมาจากการชี้แนะของจำเลยจำเลยจึงไม่ได้กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้เด็กหญิงถึงแก่ความตายนั่นคือกรณีแค่ชี้แนะ แค่เชียร์สนุกสนานยุยงกันตรงนี้อาจจะไม่มีความผิด แต่ถ้าคุณถึงขนาดจ้างบอกให้เดิมพันเอาเงินจ้างเป็นคำสั่งบังคับให้กระทำหรือขู่มึงไม่กระทำมึงเจ็บตัวเหล่านี้ ถ้าเกิดเขาตายมาจริงๆบอกอ้าวซวยละ
ครับ
ถือว่าตรงตามมาตรา 291 เป๊ะทุกประการ ดังนั้นในสังคมปัจจุบันน่าห่วงนะน้องทนายโอนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
จะพูดอะไรจะทำอะไรคิดดีๆไม่ใช่ว่าสนุกเอาพูด
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาตรงนั้นผลทางกฎหมายจะเกิดขึ้นทันที
ครับ
ที่เขาบอกว่าอะไรนะพูดดีเป็นศรีแก่ตัว
ครับ
นะถ้าพูดชั่ว อะไรจะเป็นสี
ครับ
ปากจะเป็นสีนะฮะยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึง